Daily Done Deal โดย EverydaylyFootball
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Daily Done Deal สรุปข่าวตลาดนักเตะแบบจัดเต็มทุกวันโดย EverydaylyFootball
กลับมาพบกันกับ EP ที่ 19 กับการสรุปตลาดนักเตะประจำวันที่ 19 สิงหาคม 2025 จาก 5 ลีกใหญ่ของยุโรป
มาเริ่มกันที่ Premier League อังกฤษ
สโมสร Manchester City ปล่อยยืมสแวนนีปัน กองกลางดาวรุ่งชาวนอร์เวย์วัย 18 ปี ให้สโมสรมิดเดิลสบรูในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสร Nottingham Forest ปล่อยตัวคาร์ลอส มิเกล ผู้รักษาประตูชาวบราซิลวัย 26 ปี ให้สโมสรปันเมรัส ในบราซิเลเราเซริเยเย ค่าตัวประมาณ 5.5 ล้านยูโร สัญญา 5 ปี
สโมสร Wolverhampton Wanderers คว้าตัวแจ็คสันชัดจูอา แบ็คขวาทีมชาติแคเมรูนวัย 23 ปี จากสโมสร Hellas Verona ค่าตัวประมาณ 12.5 ล้านยูโร สัญญา 5 ปี
มาต่อกันที่ LaLiga สเปน มาร์ติน พาสโค กองหลังชาวสเปนวัย 26 ปี ย้ายร่วมสโมสรมิรานเดสใน LaLiga 2 สเปน หลังจากหมดสัญญากับสโมสร Atlético de Madrid เซ็นสัญญา 1 ปี
สโมสรเรียลเบติส คว้าตัวอันโตนิโอ โทเรา ปีกซ้ายชาวสเปน วัย 22 ปี จากสโมสรเรียลมูเซียในปรีเมราเฟเดราซิออนสเปน มาร่วมทีมสำรอง ค่าตัวประมาณ 300,000 ยูโร สัญญา 3 ปี สโมสร Real Oviedo คว้าตัวเลอันเดอร์ เดนดอนเกอร์ กองกลางตัวรับชาวเบลเยียมวัย 30 ปี หลังจากหมดสัญญากับสโมสรแอสตันวิลล่าสัญญา 2 ปี
สโมสร Real Sociedad ปล่อยยืมคาร์ลอส เฟอร์นันเดส กองหน้าชาวสเปนวัย 29 ปี ให้สโมสรมิลานเดส ใน LaLiga 2 สเปน ใช้งานหนึ่งฤดูกาล
มาต่อกันที่กันโช Serie A อิตาลี สโมสรอตาลันตาปล่อยยืมฟิลิปโป เชคคินีผู้รักษาประตูดาวรุ่งชาวอิตาลีวัย 19 ปี ให้สโมสรอันซิโอเน่ในซีเรียซีอิตาลีใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรโคโม ปล่อยตัวโอลิเวอร์ อาบินการ์ดกองกลางตัวรับชาวเดนมาร์กวัย 29 ปี ให้สโมสรซัมโดเรีย ในเซเรียบีอิตาลี โดยไม่เปิดเผยค่าตัว สัญญา 2 ปี
สโมสร Hellas Verona คว้าตัวราฟิก เบลกาลี แบ็คขวาชาวแอลจีเรีย วัย 23 ปี จากสโมสรเมเคเลนในจูปิแลโปรลีก ค่าตัวประมาณ 2 ล้านยูโร สัญญา 4 ปี
สโมสรปีซ่า ปล่อยยืมยานมลาคา ปีกซ้ายชาวสโลวีเนียวัย 26 ปี ให้สโมสรอาเมียง ในลีกเดอฝรั่งเศสใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรนาโปลีคว้าตัวมิเกล กูเตเรส แบ็กซ้ายชาวสเปนวัย 24 ปี จากสโมสรจิโรนาค่าตัวประมาณ 18 ล้านยูโร สัญญา 5 ปี
มาต่อกันที่ Bundesliga เยอรมัน สโมสรอูนิออนเบอร์ลิน คว้าตัวเดริก เคิร์น แบ็กซ้ายชาวเยอรมันวัย 26 ปี
จากสโมสรกาลาตาสราย ในซูเปอร์ลีกทูเคีย ค่าตัวประมาณ 4 ล้านยูโร สัญญา 4 ปี
สโมสรฮอฟเฟนไฮม์ปล่อยตัวลูก้า ไฮริสไลเนนกองกลางตัวรับดาวรุ่งชาวฟินแลนด์วัย 20 ปี ให้สโมสรมักเดเบิร์ก ใน Bundesliga 2 เยอรมัน ค่าตัวประมาณ 1 ล้านยูโร สัญญา 3 ปี
ปิดท้ายที่ Ligue 1 ฝรั่งเศส
สโมสรตูลูสปล่อยตัววินเซนต์เซียโรกองกลางทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์วัย 29 ปี ให้สโมสรอัลชาบับในซาอุดิโปรลีก ค่าตัวประมาณ 3 ล้านยูโร สัญญา 2 ปี
สโมสร Paris FC คว้าตัวเควิน ทรัป ผู้รักษาประตูชาวเยอรมัน วัย 35 ปี จากสโมสรไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ค่าตัวประมาณ 1 ล้านยูโร สัญญา 3 ปี
สโมสร Paris FC ปล่อยยืมโอมาซิโซโกกองหน้าดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสวัย 19 ปี ให้สโมสรโป ในลีกเดอฝรั่งเศสใช้งาน 1 ฤดูกาล
และนี่ก็คือทั้งหมดของตลาดนักเตะวันนี้จาก Dayly Done Deal โดย Everyday Football ถ้าคุณไม่อยากพลาดดีลเด็ด อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้เลย มีความคิดเห็นยังไงกับดีลวันนี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ